เราไปที่ไหนกันเนี่ย
สวัสดีครับผมสุภชัยบราดานริสนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่น World Mini Mini World กันนะครับผม อืม วิ่งยังไงวะเนี่ยเกมเหลี่ยมๆอย่างกับ Minecraft แต่นี่คืออะไรกันนะฉันไม่รู้เลย
เครื่อง teleport ไปดาวโฮโฮลาร์ไง
ไม่รู้จักอ่ะไม่เคยเล่น
เอาไปปราบมังกรไง
รู้จักว่า Minecraft ยังทำอย่างนี้ไม่ได้เลยเนาะ หนึ่ง สอง สาม ต้นไม้เอฟเฟกต์เหมือน Minecraft เลยนะครับ ต้านแรงโน้มถ่วงได้ด้วย
โอ้ยกระตาได้ทุกทาง
โอ้ เกมเหลี่ยมๆสังคมไม่เหลี่ยมเท่าไหร่มั้ง
สังคมดีนะนี่ได้เพื่อนมันต้องสองสามคน
ระ ตัว
นู่นนั่นน่ะไปป่ามันดีมันตีมันตีมันตีพี่เอิร์ธด้วยนะ
ระตัวไรฮะ
เอาพี่เอิร์ธไม่รู้จักเหรอที่มันมีแบบแสงไฟอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันปานแต่ว่าแต่ว่ามันอยู่ตื้นมากเลยนะ
ปลาน้ำลึกอ่ะ ไม่มันลึกไง
ไม่มันตื้นมากเนี่ยเห็นว่าแม่งลอยอยู่บนเหนือน้ำไม่ อยู่บนผืนน้ำเลยนะ ตื้นนะแค่นี้เรียกว่าตื้นแล้วเหรอโอ้โหสุดยอดเลย
ไม่นะมันลึก
ไก่ออกไข่ได้ไหมเนี่ยคะ
ออกได้
โดยการฟาดมันใช่ไหม
โบแมน ออกไข่ก็ต้องใช้ที่ออกไข่สิ
อันนั้นอะไรนะเหลี่ยมๆหินนะ
ไหน อ๋อหินมีคมเอาไว้ฉะคาบอุปกรณ์อันนี้ก็ฝ้ายเอาไว้ทำเตียง
หินมีคม
ก็เลย quest ละ
อันนี้ฝ้ายเหรอนึกว่า
โอ้ยอันนี้อันอันนั้นมันข้าวสาลีอันนี้ฝ้าย
เออที่กำลังคิดอยู่กันว่ามันฝ้ายหรือข้าวกันนะ ใช้เวลาเด็ดนานจัง เกมไหมครับตีตีครั้งเดียวก็หายไปแล้ว มีการตามล่าสมบัติไหมครับดิซัน
อืมแล้วว่าสมบัติเหรอ
มีอันนี้ดันเจียนใต้น้ำเหมือน Minecraft ไหมครับ
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวดิฉันจะนับ Minecraft เป็นอันดับหนึ่งแล้วครับผม <laughs> เฮ้ยนี่มันถ้ำ
มีถ้
ปรับเป็นมุมมองคนที่หนึ่งร้อยได้ไหมเนี่ย อ๋อของค่ะ
ำอัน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 นี้มันน่าจะตันแล้วอ่ะ
มี โอ้ยมีเสียงน้ำด้วยนะครับแต่ก็พอรู้อยู่ค่ะทะเลอยู่ใกล้ๆ พอออกมาไม่มีเสียงน้ำเราจะมาเช็คกันนะครับว่าลงไปน้ำไฟจะดับไหมอุ้ยไม่ดับค่ะถ้าเป็นไมค์ครับดับนะอุ้ย แล้วลอย
ลองลองปักฟันไฟได้ป่ะ
ปักไฟในน้ำหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
เย็ดเคไม่ได้เหมือนกัน
เอิ่มละ
สูงมาก
ถ้าถ้าตามล่าสมบัติก็คือต้องทุบหีบอะเอ๊ะต้องทุบไงอะไห
มันจะระเบิดเลยเหรอ
ไห
ไหมันก็จะได้ drop ของตะสุ่มๆเอาอะ
อืมเหรอครับ ตัวนี้มีตัวเหี้ยอะไรอันตรายอันตรายไหมครับ
มีถ้าในใน biome เนี้ยมีไดโนเสาร์
เอาให้สูงกว่าพระอาทิตย์
Holy fucking shit in the
เด็
dinosaur what the fuck
ไดโน ไดโนเสาร์ที่มันอย่างเงี้ยเงี้ยที่มันอย่างเงี้ยสีส้มๆอ่ะ
holy shit ใช่ไหม
อะไร
ไม่มีอะไรเลย ช่างว่างเปล่าเหลือเกิน เกมนี้เอามือต่อยหินได้เหมือน Minecraft ไหมคะ
อุ้ยเอาให้สูงกว่าพระอาทิตย์เอง
ไม่ได้ต้องใช้อีเตอร์ ถ้าถ้าถ้าใช้อันอื่นอ่ะไม่
อ๋อ
drop ให้ แล้วแล้วอีที่มันเป็นสีดำๆมีลวดลวดลายก็คือฐานนะจ๊ะ
น่าเอาให้สูงเกินพระอาทิตย์ เอ้ยไม่ดิเอาให้เท่าพระอาทิตย์เลย
เหรอคะ
นั่นน่ะอันนั่นน่ะไอ้น่ะเห็นป่ะ
อืม ฐานแล้วมันมีของอะไรให้พิเศษไหมอ่ะ
เดี๋ยวเราดูให้
อยู่ดีเดินอยู่ดีๆก็ได้ quest
ฉันไม่ทำค่ะอย่าเสือกนะคะ เรื่องของฉันนะ เอ๊ะ นึกว่าทองที่แท้มันก็คือทราย
ผมว่าอะไรอยู่โดโดเย
เอ้าก็เห็นยาย่าเขาบอกว่ามันหาง่ายอ่ะ
พูดอะไรเนี่ยใช้อะไรเนี่ย
จุดใหญ่ไว้กัน
ก็เพลิงไงครับตอนแรกดิฉันคิดจะเผาค่ะไม่ได้คิดจะขุดเลย
ประมาณนี้เลยนะถูกได้ยัง
เกมเอฟเฟกต์ไม่ดีเลยนะครับเผาไม่ได้
ไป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 
ต้องทำไฟแช็กไอ้นั่นตัวอะไรอะปลาหลามเหรอ
มันคือปลา นั่นน่ะไหนะฮะไหน่ะ ต้องดูนะว่าต้องว่าจะได้เกลือหรือเปล่า
ไหนฮะ
เอาอยู่นี่
โอ้
เห็นไหมนั่นน่ะเห็นนะ
จุดประทัดเลยหนึ่ง
เห็นนะ
อ๋อ
สอง
ทุบทุบ
มีไปนรกไหมอะ
สีย้อมสีดำ
โอ้กระโปง
จริงอันน่ะที่ฟักไข่
โอ้ยเสียงดังมากโอ้ยพอพอพอ
แต่ไม่มีไข่ช่างแม่มัน อยากเผาป่าจังเลยค่ะเกม Minecraft เผาป่าได้ด้วยนะคะเกมนี้เผาได้เปล่า
โอ้ย
เอิ่ม ใช้ลาวาเอานะ
โอ้
น่าจะเผาไม่ได้
เกม Minecraft เนี่ย ไฟก้อนเดียวลามไปทั้ง
โอ้ my god
ทั่วป่าเลยค่ะ
มาดูความแบบ เอ้ยแล้วทำไมมัน เห็น
Holy fucking shit
เดี๋ยวเราจุด
ไหนไดโนเสาร์อะพี่
แต่ถ้าแต่ว่าเอฟเฟกต์อะก็เหมือนกันนะเวลาขุดทรายอะ
ไปแล้วจ้า
ก็เหมือนกันนั่นแหละเกมก๊อปกัน
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าขุดทรายแล้วมันก็จะลงมา
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ
ใช่
ยังถือว่าบางทีก็ ต้านแรงโน้มถ่วง
นู่นน่ะหมาป่า
โอ้เสียงน่ากลัวจังเลยค่ะร้องเอ๋งเอ๋งดีค่ะ ไม่สิมันเป็นหมาก็ต้องร้องเหมียว เนาะอย่าดิเนาะเป็นหมาต้องร้องเหมียว สุ่มกาชากันเถอะนะคะ อันเนี้ยเมื่อกี้อะไรวะ ดูกระเป๋าได้มัน
มันฝรั่งเอามาปลูกได้ ต่อยอด
เหรอคะ แล้วหมาป่าอันตรายบอก
เอิ่มถ้าตีมันก็มันก็กัดนะ
หมาป่า
เหรอ ถ้าเราไม่ไปยุ่งอะไรกับมัน มันไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่ไม่น่าเป็นไรหรอกถ้าถ้ามันถ้ามันแบบนิสัยเสียหน่อยๆมันก็กัดเรานะ
นะ
ถ้าถ้าเราจับหมาป่านั่นแหละเออมันจะช่วยตี monster ด้วย
เหรอ ก็เหมือน Minecraft ไง แล้วเกมนี้มี skeleton ไหม เหมือน Minecraft แบบ
Skeleton คืออะไรอ่ะ
คือโครงกระดูกอะ
โครงกระดูกโครงกระดูก
นะ
skeleton มาทำอะไรอ่ะ
ก็ตีเราไง ยิงธนูใส่เราเปียง
ฮะกระดูกเนี่ยนะ
ๆ เอาแบบ คนเราแบบเป็นศพก็เป็นกระดูกใช่ปะแบบว่าแบบแห้งตายแล้วเหลือแต่กระดูกอะเข้าใจปะมันก็จะกลายเป็นผีแบบผีโครงกระดูกก็จะปะ skeleton นะ
อืมถ้าดีหน่อยก็ได้แตงโมกับมันฝรั่งอะนะถ้าดีมากๆก็คงจะได้เป็น
เพชร
แครอท
โอ้นึกว่ามันจะสุ่มได้เพชรเลย มีเพชรเปล่า
มันไม่มีหรอก
โอ
แล้วแล้วมันก็แล้วในเวอร์ชันนี้ก็เหมือนจะสร้างประตูไปไม่ได้ด้วยอะมั้ง
้ เอ้ยแกะเอามาทำ
นี่มันไม่ใช่แกะมันคืออัลปาก้า
อ๋อละ
เนี่ย two-tone เอาไปเผาได้
ฆ่ามันเอาทำเตียงนอนเหมือน Minecraft ได้ไหมคะ
ไม่ได้โว้ยแต่มันมีแกะนะแกะมันทำไม่ได้แต่ถ้าในเวอร์ชัน block art อะทำได้น่าจะได้นะ
มันจะตีแล้วด้วย
ลามีถ้ำลับใต้ดินไหมอะ
เอิ่มน่าจะมีอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้มองอะไรแทบไม่เห็นเลยคืออะไรวะ
พี่อยากลงไปอะมีอะไรให้ลงไหมอะ
อือหือเออปกติใน Minecraft ถ้าแบบฟองอากาศหมดจะเป็นอะไรปะ
เลื่อยก็จะค่อยๆลดไงคะ
อ๋อก็เหมือนเกมเนี่ยนะ
ก็นะ
โล่อะแรงกว่าเลือดอะ
อัดคลิปนี้ลง YouTube เลยนะครับผม
นี่นี่อ่านอ่านเล่นหรือวิจารณ์วิจารณ์วิดีโอนะ
อืมต้องฟังในมุมมองหลายมุมมองหน่อยสิ
นายแกะ
เกม Free Fire กากนะครับผม อย่าไปเล่นแล้วครับเด็กกระโปรงเล่นกันหยอกหยอกเกม Free Fire เป็นเกมที่ดีนะครับใครๆก็เล่นได้แต่สังคมก็อีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันครับ
เอาไปลงช่องสุสุสุประชัยวรรณวิทย์
อืม
แต่แต่ว่ามันจะดึกแล้วนะยังไม่เห็น
เราก็ ไม่
monster สักตัวเลยนะ
ไม่เป็นไรเลย monster ก็มาดิครับไม่กลัวหรอกครับ
มอนอี monster สี ส้มๆมันก็จะชอบชอบพังประตูหน่อย
อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
อย่าอย่าอย่าไปตีมันนะตีมาดิตีมันดิ
ลองเมียวเร็วลองเมียวเมียวเมียว
ตีมันดิตีมันดิตีมันดิพี่เอิร์ธต้องตีมันดิ
ไม่ตีไม่ตีลองเมียวดิลองเมียว
มันคือกระทิงนะพี่เอิร์ธมันจะร้องเมียวได้ไงตีมันดิมันจะได้ มันจะฆ่ามันจะฆ่าคนตีมันนะ
อะไรก็ร้องเหมียวได้อลิถ้ามันจะร้องอ่ะ อาจารย์หายไปแล้วช่างเป็นคืนที่มืดมิดจริงๆมืดขนาดไหนเชียวเมื่อเท่า
มันก็มืดอะนะ
บ้าน เราไฟดับเปล่า
ตอนแรกไม่ได้บ้าเลย
เอ้ยไอ้นั่นทำไมมันใสๆอย่างไงเมื่อกี้พี่เห็นอะไรมันแบบ
ย้ายจุดเกิดก็ดี เออไม่รู้เหมือนกันนะ
มืดก็มืดครับไม่มีอะไรกลัวหรอกครับ มีไฟอยู่แล้วจะกลัวทำไมอะครับ
ใครไหนในเกมมีไมค์ครับหายากปะเฮ้ยนี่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 
มีนรกปะ
ลองกดไปที่มันดิ
ตีอะล่ะ
โอ้ยไม่ใช่กดกดกดไปที่มัน
แค่คิดกี่เฉยอะล่ะ
อ๋อนั่นแหละ
ในเกมบ้านผมเรียกว่าตีนะ
นี่มันดาบพลังงาน แต่มันต้องใช้สิบสองดาว
นะแล้วหายังไงสิบสองดาว
ก็ต้องทำ quest อะนะ
โอ้ขี้เกียจทำอ่ะ ทำไมพูดอย่างว่าไม่เคยเห็น
เปล่า ก็ต้องเก็ตเก็ตมา
ฆ่ามันได้ไหมปล้นของเงี้ย
เว้ยมันไม่ drop หาเลยหรอก
นะ
แถมแถมเวลาตีมัน แถมเวลาตีมันก็ วิ่งเหมือนเด็กแว้นปัญญาอ่อนอะนั่น
โอ้ยเด็กแว้นปัญญาอ่อนเหรอครับ
ไม่วิ่งแบบเด็กเนี่ยอะไรเงี้ยได้
ตอนเราตีหรือว่าตอนเราตีเสร็จอะ ตอนเราตีมันจะมีเสียงอ้วกอ้วกอ้วก
โอ้
ตอนเรา
โอ้
ตีมันเสร็จอะมัน
เฮ้ยตัวเหี้ยอะไรน่ะหิ่งห้อยอ่ะ
ใช่
เกมไหมครับไม่มี
นั่นน่ะนั่นแหละนั่นแหละเฮ้ยอันนั้นมันใช้หอกโจมตีเราจากระยะไกลนิดนึงได้
ล่ะ
ผ่านหิน
แล้วมันจะตีเราไหมอ่ะ
ตีดิเนี่ยมันกำลังปาหอกมันอะ เอา บางครั้งมันก็จะ
และ
drop ลูกหินบางครั้งก็จะ drop เส้นได้บางครั้งก็ไม่ drop อะไรเลย
ได้ลูกหินทำไรได้อะ
อืมเอา เวลาจะหนังสติ๊กมันคือลูกหนังสติ๊กอะ
ล่ะ เกม Minecraft ทำทำเหมือนเกม Minecraft ได้ไหมตั้งอิฐสองก้อนแล้วคราวนี้ก็ยืนตีจากข้างบนอ่ะ
ฮะ ก็ได้เหมือนกันนะ
อะไร
ยังไงอะ
ก็คือแบบเรายืนอยู่บนอิฐสองก้อนแล้วคราวนี้เราก็ยืนตีมันจากข้างบนแล้วมันตีเราไม่ได้
ก็ได้
น่ะ
ไม่สูงเกินไปอะ